ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์คลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม ครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับผม ก็ทำงานนะผม ครับก็เหมือนเดิมนะผมพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะผมนี่ครับวัดช้างให้นะผม นี่ครับนั่งฐานบัวนะผม อันนี้ ออกที่วัด ถ้ำพรหมสวัสดิ์นะผมนี่ครับจังหวัดลพบุรีนะผม นี่ครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะผม นี่ครับหลวงปู่สวงนะผมนี่ครับ วัดถ้ำพรหมสวัสดิ์นะครับนี่ครับ พี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะผมนี่ครับวัดช้างให้นะผม นี่ครับด้านหลังก็เป็นหลวงปู่สวงนะผม นี่ครับเลื่อนสมณศักดิ์นะผมนี่ครับ พระครูสุทธิวราภรณ์นะผมนี่ครับหรือหลวงปู่สวงนะครับ นี่ครับวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์นะครับจังหวัดลพบุรีนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะผมนี่ครับอีกรุ่นหนึ่งนะผม นี่ครับอันนี้ออกวัดสันติวรคูณนะผมอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะผม นี่ครับด้านหลังก็เป็น พระครูปุณณศิริวัฒน์นะผมนี่ครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะผม นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟอย่างนี้นะผมนี่ครับสวยๆนะครับ นี่ครับเป็นต่อโค้ดตรงสังกตินี่นะผม นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับครบรอบ50 ปีนะผม นี่ครับพระครูปุณณศิริวัฒน์นะผม นี่ครับวัดสันติวราคูณนะครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผมครับเท่ากันนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงปู่ค่ำวัดวังว้านะครับผมนี่ครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผม นี่ครับฉลองอายุครบ นี่ครับ95 ปีนะครับผมนี่ครับเป็นรุ่นศิษย์สร้างถวายนะครับผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับผม นี่ครับเหรียญก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับพระครู สุตตพลวิจิตรนะผมนี่ครับหรือหลวงปู่ค่ำนะผมนี่ครับ นี่ครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะผม นี่ครับปี35นะผมนี่ครับ นี่ครับท่านหลวงพ่อนะผมนี่ครับรุ่นภูลสวัสดิ์นะผม นี่ครับศิษย์สร้างถวายนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม190 บาทพร้อมส่งครับ นี่ครับท่านหลวงพ่อนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ190 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อจ้อยนะผมนี่ครับจันทสุวรรณนะครับโนนะผม นี่ครับเหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะผม นี่ครับอำเภอเมืองจังหวัด นครสวรรค์นะผมนี่ครับรุ่นกตัญญูนะผมนี่ครับออกปี40นะผม นี่ครับหลังยัน5นะผม นี่ครับอันนี้ก็ทานหลวงพ่อนะผม นี่ครับเหรียญก็ถือว่ายังสวยนะผมนี่ครับ นี่ครับต่อโค้ดตรงสังกติคมๆนะผม นี่ครับหลวงพ่อจ้อยนะครับนี่ครับจันทสุวรรณโนนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับรุ่นกตัญญูนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำอย่างนี้นะผม นี่ครับวัดศรีอุทุมพรปี40นะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม190 บาทพร้อมส่งครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับหลังยัน5ปี40นะครับ190 บาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นานาคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมโอเคครับผมครับผม